มาเจาะใจคนประหลาดกันค่ะ คนประหลาดที่คุณกำลังสงสัยและเอ๊ะหลายๆอย่างนะคะ ว่าเขาอ่ะจะจริงจังกับคุณหรือมาแค่หลอกเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะดูความรู้สึกเขาด้วย เอางี้ดีกว่า ดูก่อนว่าเขาคิดรู้สึกยังไง เดี๋ยวค่อยไปฟันธงตอนหลังนะว่า ไพ่ขึ้นมากระเด็นนะกองนี้หมดเลยละกัน อันนี้คือเรื่องของเขานะ อันนี้คือ energy ของคุณ energy ของคุณตอนนี้คือเหมือนแบบค่อนข้างเข้มงวดเรื่องค่าใช้จ่าย หรือว่าเข้มงวดเรื่องเกี่ยวกับความเป็นของตัวเองมากขึ้น อะไรก็ตามที่คุณต้องการโฟกัส คุณต้องการแบบมี energy ของความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น ความหนักแน่นนะคะ และเหมือนต้องรับผิดชอบ handle หลายอย่างมากในช่วงนี้ แม่หมอเห็นความหนักแน่นในความเป็นธาตุดินคุณสูงขึ้นนะคะ แม่หมอเห็นมังกร แม่หมอเห็นแบบชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าค่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นพลังงานของความมุ่งมั่น เหมือนต้องการแบบถีบตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่สำเร็จให้ได้ แล้วตอนนี้มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการ reset พลังงานจากความเหนื่อยหรืออะไรบางอย่างมานะคะ แล้วตอนนี้มันเหมือนกับกำลังตั้งไข่แล้วจาก0ไป1แล้ว นั่นแม่หมอบอกเลยว่ามันเป็น energy ที่โอเคมาก ทีนี้ในส่วนของ4ใบนี้เป็น energy ของเขานะคะ ซึ่งหน้าที่คุณคือ นึกถึงใบหน้าเขาคนนั้น คนที่คุณอยากจะรู้มากที่สุดว่าเขาคิดอะไรอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเลยนะคะ พอไม่เอ่ย4ใบอะรู้สึกว่าต้องเปิดใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอะเดี๋ยววางคำเฉลยไว้ตรงนี้แล้วกัน พร้อมนะคะ 5 4 3 2 กดติดตามกดติดตามกดติดตามยังคำทำนายนี้จะได้แบบว่าสัมพันธ์กับคุณไปเลยนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบแล้วรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันใช่ให้เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลย 5 4 3 2 1 1นะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดมากเล่นๆไม่ได้ 2 เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ เป็นคนที่ใจร้อนพอสมควร 3 เป็นดวงมหาจักรพรรดินะคะ เป็นคนที่แบบต้องคุมบังเหียนนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด เขามองว่าคุณเป็นคนเด็ดขาด ตัวเขาเองก็เด็ดขาด มีกลิ่นของความเป็น twin flame นิดนึง แล้วเขาก็จริงใจกับคุณ ไม่ได้มาหลอกเล่นนะ คนนี้เขารู้สึกจริงจังกับคุณมาก แต่เขารู้สึกว่าการที่จะพิชิตใจคุณน่ะ คือมันต้องซื้อใจด้วยการ เขาเรียกว่าใช้เวลาเป็นตัวแปร ดูเหมือนเขาเป็นคนที่อยากจะรวบหัวรวบหางคุณเลย แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าบางครั้งเขาเล่นตัวใช่ไหม ไม่ได้เล่นตัว เขาต้องการไปที่หนึ่ง ฉะนั้นอะไรที่เขาเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณและมาแบบเร็วๆแรงๆลุกๆ มันไม่ใช่ของจริง เพราะว่าคุณเคยพูดอะไรกับเขาไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์คุณเจอแบบนั้นนะ เข้ามาแป๊บๆแล้วก็หายไป รู้สึกว่าอะไรมาเร็วๆก็ไม่ใช่ นี่ไงเขากำลังพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนจริง เขาว่าอยากเอาชนะคุณจะแย่อยู่แล้ว energy ของคนคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงมาก แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอยู่ในตำแหน่งงานที่ดีมากๆด้วย ถามว่าดีหรือไม่ดี อันนี้แล้วแต่คุณมอง แต่แม่หมอมองว่าเขามีความมั่นคง เขาตัดสินใจเขาเป็นดวงมหาจักรพรรดิอะทีนี้ใบนี้เป็นการตัวตอบว่า เขาคือคำตอบของคุณไหม สองไม้ คำตอบ มันเป็นอะไรที่คุยกันแล้วมันมีคำว่าเคมีมันเข้ากัน แล้วมันสามารถวาดฝันอนาคต คือเขาตอบโจทย์เราหลายอย่าง เราก็ตอบโจทย์เขาหลายอย่าง บางทีมันก็เหมือนเหมือนกันจนรู้สึกว่าแม่หมอใช่ไหมอะดูให้หน่อยใช่ คนนี้คือใช่เลย แล้วปั๊กอยากจะพูดเลยว่าคนนี้ เป็นคนที่สามารถสานสัมพันธ์ได้ระยะยาวเลย ฉะนั้นแบบ ถามว่าเขารู้สึกไง รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้ว แต่ตอนนี้ให้เวลามันดำเนินไปให้คุณรู้สึกว่ามันได้เห็นด้านทาง dark side ของเขาได้เห็นด้านที่มุมไม่น่ารักไม่ดีของเขา แล้วก็มุมที่เขาน่ารักและเป็นคนดีและเป็นแก่นแท้ของเขา เขาก็เหมือนกัน เขาก็อยากดูคุณไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่เขาชอบคุณไหม เขาคุยกับคุณแค่คนเดียว จริงจังกับคุณแค่คนเดียว แต่ว่าด้วยความที่เขารู้สึกว่าไม่อยากให้คุณมองเขาเป็นของเล่นหรือว่าเหมือนไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ผ่านมาในชีวิตคุณ ไม่รู้สิ เขาอยากเป็นที่หนึ่งอะด้วยคุณได้ดูสิว่าคนเป็นอยากเป็นที่หนึ่งเขาต้องทำอะไรให้มันเหนือกว่าคนอื่นเขา ให้คุณสะดุดตา ให้มันสะดุดตาสะดุดใจคุณมากที่สุด ให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวเขามากที่สุด ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น นี่คือแผนการเขานะ ฉะนั้นฟังถึงตรงนี้แล้ว พิมพ์น้อมรับคำทำนายให้แบบหัวใจของเขามีแค่คุณคนเดียว พิชิตใจนะคะ คือพิชิตใจเลยชนะ จริงๆชนะแล้ว แต่คุณไม่มั่นใจ คุณแค่งง คุณแค่งงกลยุทธ์เขา เขาเป็นคนฉลาดคุณขอให้คุณมีความสุขคำทำนายนี้ ใครไม่แน่ใจเรื่องการรับมือคนคนนี้นะคะ ซึ่งปวดหัวแน่นอนเพราะดวงปัจจักมหาจักรพรรดิเลยนะคะ ขึ้น The Emperor มาหลังบ้าน มาดูดวงหลังบ้านได้ ไปที่หน้าโปรไฟล์จะมีพิมพ์รายละเอียดอยู่ว่า คุณจะต้องติดต่อแม่หมออย่างไรนะคะ ไม่ต้องกดลิงก์นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้มาสอบถามคิว ใครที่อยากอ่านไพ่แบบสับแบบแม่หมออ่านไพ่ตัวเองได้ สิ่งที่ยากที่สุดคือการอ่านไพ่กับตัวเอง มาคุยกับแม่หมอหลังบ้าน แม่หมอมีคอร์สสอนแบบแห้ง เป็นคลิปแบบแห้งนะคะ แนะนำว่าแบบแห้งจะดีที่สุด เพราะว่าคุณสามารถทบทวนบทเรียนได้ตลอด และแม่หมอจะอัปเดตแบบฝึกหัดให้คุณตลอดนะคะ ขอให้คุณมีความสุขคำทำนาย ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นที่มอบให้กับแม่หมอเป็นกำลังใจ ให้แม่หมออ่านไพ่แบบม่วนจอยต่อไปนะคะ